สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ คนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ หมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานของในตัวตนของเขานะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตในดวงตัวตนของเขา หมอโต๊ดจะเปิดไพ่ของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับอขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอขอดูไพ่ของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ ว่าคุณเป็นยังไงนะครับ มีไพ่ของไพ่ Nine of Wands นะครับ เป็นไพ่แห่งการเดินหน้าในตัวของคุณนะเป็นไพ่ของคนที่ห่างกันไปก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ความนิ่ง ความเงียบ การโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง หรือมีไพ่แห่งการที่คุณกลับมานิ่งขึ้นก็ได้นะ ดูแลในตัวของคุณนะครับ มีไพ่ของการเดินหันหลังจากออกมากับความรู้สึกนะ มีคนที่ถอยออกมาในตอนนี้อยู่ก็ได้นะ มีไพ่ของคุณนะที่จะเป็นคนที่เดินถอยออกมาเองก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของคุณ มีไพ่ของการเริ่มต้นที่ดีในตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของการกลับมาคิด การกลับมาทบทวน หรือการที่คุณเคยเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่ง คุณมีประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะ เออ มีไพ่แห่งการที่มีไพ่ของความทุ่มเท ความตั้งใจ ความพยายามในตอนนี้ของคุณก็ได้ หรือเป็นไพ่แห่งการโฟกัสถึงเรื่องเงิน เงินเก็บเงินก้อนในตัวของคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่คุณทุ่มเทให้กับใครแล้วอ่ะ คุณทุ่มเทเต็มที่ คุณเอาใจใส่เต็มที่ คุณดูแลเต็มที่ เป็นฝ่ายคุณอาจจะยอมเดินถอยออกมากับความรู้สึกในตอนนี้นะครับ เป็นไพ่ของสองเหรียญ เป็นไพ่แห่งความชั่งใจ ความลังเล ความไม่แน่นอนในสิ่งที่คุณได้พบเจอมาก็ได้ หรือคุณพบกับคนคนนี้คนคนนี้อาจจะมีความไพ่ของคนที่ไม่แน่นอนก็ได้นะ เป็นไพ่ของ The World เป็นไพ่ของ Major ใบสุดท้าย ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา เป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณเติบโตขึ้น หรือเป็นไพ่ของคนคนหนึ่งที่วนกลับกับคุณ ไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้นะ มีไพ่แห่งการที่เลิกราการหย่าร้างการจบกันออกมานะ เป็นไพ่ของความมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะครับ เป็นไพ่ของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตก หรือคุณไปจับได้ไปโป๊ะแตกกันมาแล้วก็ได้นะอ่าหรือมีคนที่ดึงความรักความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่สามก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งความรู้สึกในตอนนี้ของคุณ เป็นไพ่แห่งการที่คุณอาจจะกลับมานิ่งขึ้นในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณแล้วก็ได้ คุณเดินหน้าในวันเวลาที่เป็นของคุณนะครับอ่าขอดูไพ่ของไพ่ ในตัวตนของเขานะครับ ความรู้สึกของคนที่อยู่ในใจของคุณ เขา รู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับอขอดูไพ่ของไพ่ในตัวตนของเขาก่อนนะครับ มีไพ่ของไพ่ เจ็ดไม้เท้านะ คุณกับเขาได้ปิดกั้นหรือบล็อกหรือมีกำแพงกันไป ด้วยหรือเปล่านะอ่ามีไพ่ของไพ่เดอะซันเป้าหมายแห่งชัยชนะหรือความสำเร็จที่เขาหวังถึงความสำเร็จในอนาคตของเขาอยู่ตอนนี้ก็ได้นะ หรือเขาคิดถึงความอบอุ่น ความที่คุณกับเขาเคยมีเป้าหมายเดียวกันก็ได้นะ มีไพ่ของไพ่ Six of Swords นะครับ เป็นไพ่ของการ move on ของคุณ เป็นฝ่ายเขาที่หงอยเหงา เป็นฝ่ายเขาที่เศร้าใจ เป็นฝ่ายเขาที่ยังลืมความคิดเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ ที่มีคุณไม่ได้นะ มีไพ่ของไพ่ King of Cup อยากกลับเข้ามาถือความรู้สึก ถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะ เป็นไพ่แห่งการวิงวอน การขอร้อง การกลับมาคืนดีของคนคนหนึ่งก็ได้ ในความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหงากับความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะครับ เป็นไพ่ของแปดไม้เท้านะ อยากทักทาย อยากติดต่อ กลัวคุณไม่ให้โอกาส หรือกลัวคุณไม่ให้อภัยกับในสิ่งที่เขาได้ทำลงไปก็ได้นะ เพราะมีไพ่แห่งการปิดกั้นการบล็อก การมีกำแพง ในความรู้สึกของคุณนะที่เป็นไพ่แห่งการที่เขาคิดถึงถึงเรื่องความรู้สึกของคุณว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไป คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาแก้ไขในสิ่งที่เขาผิดพลาดไปหรือเปล่านะ มีไพ่ของความเครียดความกดดัน การกินไม่ได้นอนไม่หลับ ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาช่างทุกข์ทนทรมานใจเหลือเกิน ในวันที่ไม่มีคุณที่คอยเคียงข้าง คอย ปรึกษาคอยให้กำลังใจแก่เขาก็ได้นะ มีไพ่ของแปดดาบนะครับ เป็นไพ่ของความอึดอัดการมีกำแพง หรือเขาเป็นฝ่ายที่คิดทบทวนในตัวของเขากับสิ่งที่เขาทำผิด หรือสิ่งที่เขาเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่แห่งการที่เขาจะเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณได้เริ่มต้นใหม่กันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เป็นไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกก็ได้นะ มีไพ่ของไพ่ Six of Cup คิดถึงวันวาน คิดถึงวันเก่าที่คุณกับเขาเคยมีความสุขด้วยกันนะ เป็นไพ่แห่งการที่เขายังลืมคุณไม่ได้ เขายังเอาคุณออกจากความคิดไม่ได้ เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้ เป็นไพ่แห่งความมืดมน ความว้าวุ่น ความกังวลใจ ความหงุดหงิดในตัวของเขาก็ได้ กับสิ่งที่เขาอาจจะไปแล้วไม่ได้ดั่งใจ อย่างที่เขาวางไว้ไม่เหมือนคุณตอนที่อยู่กับคุณนะ เออ มีไพ่ของตอนที่อยู่คุณ คุณดูแล คุณเอาใจใส่ คุณคอยเกื้อกูล คุณคอยเกื้อหนุนแก่เขา เป็นไพ่ของคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาที่เขาทำสิ่งที่ดีที่สุดหลุดมือออกมานะครับ เป็นไพ่ของไพ่ King of Wands นะ เป็นไพ่ของราชาถือไม้เท้า คนคนนี้มีไพ่ของความขยัน ความตั้งใจ ความมุมานะ ในตัวของเขา หรือเป็นไพ่ของคนที่มีความทุ่มเทในตัวของเขานะ คนคนนี้อาจที่มีไพ่ของความเข้มแข็งในตัวของเขาอยู่นะ เป็นไพ่ของความทุ่มเท หรือคุณกับเขาเคยเป็นครอบเป็นครัวกันมาแล้ว เป็นไพ่แห่งการที่คุณพยายามทำเพื่อเขา กับสิ่งที่คุณพยายามทำเพื่อเขา เขากลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันที่คุณทุ่มเทให้กับเขานะ ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะมาทุ่มเทกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นอยากทักทายอยากติดต่อ อยากพูดคุยกลับมาหาคุณนะครับ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขานะ เป็นไพ่ของ Nine of Pentacles เนี่ย คุณคือคนที่ ห่วงใย คุณคือคนที่ดูแล คุณคือคนที่ ทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างนะครับ เป็นไพ่ของ Knight of Cups เป็นไพ่ของอัศวินถือถ้วย อยากกลับเขาเนี่ยเหมือนกับการที่เขาจะกลับเข้ามาแก้ไขกับปัญหาที่เขาเป็นฝ่ายก่อ ขอโทษขอร้อง ขอคืนดีกับคุณนะครับ เป็นความรู้สึกที่มันช่างเหน็บหนาว ความอ้างว้างในตัวของเขานะ เป็นไพ่ของสี่ถ้วยเนี่ยเขากลับมานั่งครุ่นคิดกับสิ่งที่เขาทำผิดไป กับสิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้กับคุณด้วยก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่เขานิ่งในความรู้สึกในตอนนี้ของเขา ภายนอกเขาอาจที่จะดูเข้มแข็ง แต่ภายในเขาเจ็บปวดกับความรู้สึกกับการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณนะครับ เป็นไพ่ของชาวกันลัคนากันก็ได้นะ มีไพ่ของการที่กลับมามีสติการตื่นรู้ในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งนะ มีไพ่ของคนที่คนที่ทำผิดไปอยากกลับเข้ามาขอโอกาส การง้อขอคืนดี รู้คุณรู้ค่าเห็นค่าในวันที่ไม่มีคุณ ในวันที่คุณเคยห่วงใย ในวันที่คุณเคยดูแล ในวันที่คุณเคยเอาใจใส่เขานะ มีคนที่อยากกลับเข้ามาขอโทษนะครับ อ่า ขอดูไพ่ของไพ่ ขอดูไพ่ของไพ่ในความคิดในค่ำคืนนี้ ในความรู้สึกของเขานะครับ มีไพ่ของ Eight of Cups เป็นไพ่อยากกลับมาขอโอกาส การเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีไพ่ของไพ่ Knight of Wands คนคนนี้อาชีพเป็นไพ่แห่งการที่กลับมา take action กับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีไพ่ของไพ่สิบเหรียญ วางแบบแผนวางอนาคตด้วยกัน ความมั่นคงด้วยกัน ความอบอุ่นในครอบครัวระหว่างคุณกับเขานะครับ มีไพ่ของการที่ในความคิดของเขา เขาอาจจะวางแผนบางสิ่งบางอย่างที่กลับเข้ามาพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีไพ่ของไพ่ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า นะเป็นไพ่แห่งการที่ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักระหว่างคุณกับเขานะครับ เป็นไพ่แห่งการบ่มเพาะ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ เป็นไพ่ Page of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของการที่รู้คุณรู้ค่ากับสิ่งที่คุณดูแลเขากับสิ่งที่คุณห่วงใยเขาในวันที่คุณกับเขาได้เริ่มต้นดีๆด้วยกัน การสร้างมาด้วยกันนะ มีไพ่ของการที่การวนกลับการหวนคืนของคนคนหนึ่งหกเหรียญ มีไพ่ของความเสียดายกับสิ่งที่ดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขาครับ มีไพ่ของไพ่คนคนนี้อาจจะมีไพ่ของคนที่มีคนที่เข้าหาเขาเยอะ คนที่คุยกับเขาเยอะ แต่สุดท้ายก็คือคุณที่ เขาจะเลือกคนที่ สำหรับในตัวของเขาในตอนนี้ครับ เป็นไพ่ของของไพ่ The Hierophant การกลับมามีสติ หรือเป็นไพ่แห่งคำอธิษฐาน ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของเขาก็ได้ อยากได้คุณกลับคืนมาในหัวใจของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไพ่ของความสดใส ความสำเร็จระหว่างคุณกับเขา เป็นไพ่แห่งความอบอุ่นด้วยกันนะครับ เป็นไพ่แห่งเป้าหมายที่คุณกับเขาจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ความพยายาม ความชั่งใจในความรู้สึกในตอนนี้ของเขา เขาอาจจะเป็นไพ่แห่งความลังเลโลเลในตัวของเขาก็ได้นะ ในตอนเนี้ยอยากกลับมาง้อขอโอกาสคุณยังที่จะพร้อมให้โอกาสให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปได้หรือเปล่านะครับ มีไพ่ของไพ่ Knight of Wands นะครับ เป็นไพ่แห่งการ Knight of Pentacles นะ เป็นไพ่แห่งการวางแบบแผนการวางเป้าหมายอนาคต นะ เป็นไพ่ของความนิ่งของคุณทำให้เขากลัวกับความรู้สึกที่นิ่งไปเงียบไปในตอนนี้ของคุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของไพ่ The Lover นะ ห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เออ มีไพ่ของไพ่ สามไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการที่เขาไปเรียนรู้กับสิ่งต่างๆมาเข้าไปคิดทบทวนไปชั่งใจในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ เป็นไพ่ของความเหน็บหนาวความอ้างว้างความโดดเดี่ยวในตัวของเขา เขาอยากกลับเข้ามาเรียนรู้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดกับการกระทำในลึกๆของเขา ภายนอกเขาอาจที่จะดูเข้มแข็ง แต่ภายในของเขามีไพ่แห่งการว้าวุ่นกลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆนะ อ่า มีไพ่ของไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกกลัว ทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นในหัวใจของเขานะ เออ มีไพ่ของการที่มีความรู้สึกที่คุณเคยเกื้อกูล คุณเคยเกื้อหนุนกับเขา เพราะมีไพ่ของในตัวตนของคุณอาจที่เป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมา คนที่เคยร่วมฝ่าฟัน คนที่เคยร่วมอุปสรรค และการแก้ไขปัญหาระหว่างคุณกับเขานะครับ เป็นไพ่ของ Six of Cups อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะ เออ มีไพ่แห่งการที่เขาอยากกลับเข้ามาขอโอกาสนะครับ อ่า มีไพ่ของไพ่ เก้าเหรียญคุณคือคนที่ดีที่สุดมีไพ่แห่งการกลับมาคิดทบทวนอยากวนกลับอยากหวนคืนเป็นฝ่ายเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เดินในเส้นทางที่โดดเดี่ยวเดินในเส้นทางที่อ้างว้างในตัวของเขาตอนนี้ก็ได้นะเออมีไพ่ของคนที่อยากวนกลับอยากหวนคืนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าขอดูไพ่ของไพ่ สรุปและแนะนำให้กับ คุณนะครับอ่าในค่ำคืนนี้นะอ่า ในความรู้สึกของเขาสรุปและแนะนำนะครับอ่า มีไพ่ของไพ่ การที่กลับเข้ามาคราวนี้เขาจะยอมทำทุกๆวิถีทางที่จะได้หัวใจของคุณกลับคืนมานะครับเป็นไพ่แห่งการแอบสืบแอบส่องอยากทักทายอยากติดต่อกลับเข้ามาคุณคือครอบครัวสำหรับเขาคุณคือความอบอุ่นคุณคือความเติมเต็มนะครับเป็นไพ่แห่งการที่เดินหน้าแห่งชัยชนะคุณคือชัยชนะสำหรับเขาที่เขาทำคุณหลุดมือของเขาออกมาก็ได้นะครับเป็นไพ่ของ Queen of Swords เขากลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำลงไปหรือเปล่านะมีไพ่ของการที่คุณกับเขาอาจจะมีไพ่ของคนที่มีอีโก้ก็ได้นะคนคนนี้อาจจะมีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาง้อคุณก่อนก็ได้นะครับมีไพ่ของพลังงานของไพ่ Queen of Cup ความห่วงใยการวิงวอนการขอร้องของคนคนหนึ่งนะอ่าเขาจะลดพลังงานของคนที่มีอีโก้กลับเข้ามาขอโอกาส เริ่มต้นเขารู้แล้วว่าคนที่ใช่สำหรับเขาคือคุณนะครับเป็นไพ่ของการเสียดายเสียใจกับสิ่งที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปนะมีไพ่ของความตั้งใจกลับเข้ามาคราวเนี่ยเหมือนเขาจะเป็นคนที่ตั้งใจเป็นคนที่ทำทุกๆอย่างให้กับคุณนะครับเป็นไพ่แห่งการกลับมาถือหัวใจการกลับมาง้อขอคืนดีของคนในใจของคุณนะครับเป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่อยากกลับเข้ามา เริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับอ่า